นี่จะทำยำมะม่วงเปรี้ยวหวาน นี่จ้ะ น้ำจิ้มไก่นะ แล้วก็น้ำปลา นี่ก็มีมะม่วงแล้วก็ หอมแดงผักชีพริกซอย ใส่ไปเลยจ้า จานใหญ่ๆยำแบบเปรี้ยวหวานนะอร่อยมาก ยำแบบที่ใส่ยำปลาดุกฟู น้ำลายไหลเลยค่ะ จานใหญ่ๆ นี่ค่ะทุกคนยำมะม่วง แบบแซ่บเวอร์ ชิมหน่อยอร่อยไหมคะ นี่จ้ะ ว้า จริงๆก็เป็นน้ำยำปลาดุกฟูแต่วันนี้ไม่มีปลาดุกฟูก็ยำมะม่วงกิน ยำมะม่วงกินอย่างเดียวก็อร่อย กินด้วยกันนะคะเพื่อน อร่อยมากๆเลย มะม่วงลูกหนึ่งได้จานใหญ่ๆขนาดนี้เลย แซ่บเวอร์เจียซุปเปอร์แซ่บจ้ากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่นค่ะ